คลิปนี้ห้ามพลาด ผมจะมารีวิวปุ๋ยสูตรค่าเรโช สอง ต่อ หนึ่ง ต่อ สอง โดยเฉพาะสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ปริมาณของธาตุอาหารเป็นอย่างไรบ้าง ตามไปดู สิ่งแรกคือผมใช้ดิน หนึ่งกิโลกรัมครับ ใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ยี่สิบ กรัมครับ ใช้น้ำยาละลายธาตุอาหาร เสร็จแล้วผมก็กวนเพื่อให้ธาตุอาหารละลายและทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เมื่อได้เวลาและก็ทำการวัดปริมาณของธาตุอาหาร ผมวัดปริมาณของไนโตรเจนได้ที่ หกสิบสี่ มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมครับ ของฟอสฟอรัสได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมครับ ของโพแทสเซียมได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมครับ ต่อไปเติมปุ๋ย ยี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ กรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมครับ เสร็จแล้วก็กวนเพื่อให้ปุ๋ยละลายครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที เมื่อได้ สามสิบ นาทีแล้วผมก็กวนเพิ่มอีกหน่อยครับ ต่อไปมาดูกันนะครับ ผมจะวัดหลังจากใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบแปด ยี่สิบ แล้วครับ ผมวัดปริมาณของไนโตรเจนได้ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมครับ ปริมาณของฟอสฟอรัสได้ที่ หกร้อยสามสิบสอง มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมครับ ปริมาณของโพแทสเซียมได้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมครับ หมายความว่าการใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบแปด ยี่สิบ เพียง ยี่สิบ กรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ปริมาณของฟอสฟอรัสก็เกินค่ามาตรฐาน หรือสูงกว่าค่าปกติแล้วครับ